เคยมีใครบอกคุณไหมว่า อย่ากินผงชูรส เดี๋ยวหัวร้อน ปวดหัว แต่รู้ไหมครับ ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือ MSG มันคือเกลือของกรดกลูตามิก สารที่มีอยู่ตามธรรมชาติในอาหารทั่วไปเลย เช่น มะเขือเทศ ชีส และสาหร่าย หน้าที่ของมันคือ เสริมรสอูมามิ หรือรสกลมกล่อมให้กับอาหาร องค์การอนามัยโลกและองค์การอาหารโลก ยืนยันว่า ผงชูรสปลอดภัย ถ้าใช้ในปริมาณปกติ โดยทั่วไปใช้แค่ 0.1 ถึง 0.8%ของอาหารก็เพียงพอแล้ว เยอะไปก็ไม่อร่อยนะ ส่วนอาการแพ้ผงชูรสที่บางคนพูดถึง ส่วนใหญ่เกิดจากการกินมากเกิน หรือจากอาหารที่มีเกลือและไขมันสูงร่วมกัน ดังนั้น ผงชูรสไม่ได้น่ากลัวครับ แค่ใช้ให้พอดีก็ช่วยให้อาหารอร่อยขึ้น ปลอดภัย และไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะอีกต่อไปครับ